ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เอาใจสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะมาเสียเวลากับการผ่อนรถนะครับ วันนี้เต็นท์คามินเราจัดมาให้นะครับ เป็นรถราคาถูกๆ สภาพดีๆ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ และที่สำคัญเน้นขายสดเท่านั้นนะครับ จะเป็นคันไหนไม่ได้ไปดูกันเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลานะครับ นี่ chevrolet แคปติว่าครับทุกท่าน อันนี้เป็นแคปติว่าปี 2010 นะครับ จัดไปเลยนะฮะลูกค้า คันนี้หน้าร้านขายอยู่ 209,000 นะ คันนี้เหลือแค่ราคา 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะฮะ แอร์เย็นพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะทุกท่านนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากเสียดอกเบี้ย ท่านซื้อเงินสดไปเลยจบนะครับ รถคันนี้ไม่ได้มีเรื่องของชนหนักน้ำท่วมด้วยนะครับ และล้อมงล้อแม็กก็มีการแต่งมาให้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเนี่ย ใครที่ต้องการลดราคาถูกๆนะฮะ จบเลยคันนี้ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะทุกท่าน ถ้าท่านเงินไม่พอนะ ท่านดาวสัก 80% นะครับ อีก 20% เต็นท์มาผ่อนกับเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราอยากให้ทุกท่านมีรถไปใช้อีกหนึ่งครั้งนะครับแคปติว่าคันนี้ 189,000 บาทเท่านั้น อย่าช็อกนะฮะ 189 โอ้โห ถูกมากๆ ท่านรีบมาเอาด้วย ตัวนี้เป็นตัว 2.0 ตัวท็อปขับ 4 4 wheel 180,000 ถูกมาก รีบมาเอานะทุกท่าน แล้วผมมีอีกหลายคันเลยนะครับ เป็นรถถูกๆนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกัน อ้าว คันนี้ Ranger จัดให้ไม่ต้องเสียเวลา สบายๆนะ Ranger คันนี้ก็เป็นตัว Ranger 4 ประตูนะฮะ เครื่องยนต์ยังฟิตอยู่ แอร์เดี๋ยวผมทำให้ ไม่ต้องกังวล แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ จัดให้สีเก็บมาให้แล้วนะฮะ เอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดนะครับ วิ่งใกล้ๆนะ คันนี้หน้าร้านขายแสนกว่าบาทนะ ใครมาเอาเอาไปเลย 99,000 บาทพอ คันนี้ เงินสดจบไป 99,000 บาทเท่านั้น ดู 4 ประตูดิอ่ะมาดูก่อนมาดูก่อน 99,000 บาทคุ้มไหมอ่ะทุกท่านดู 99,000 ท่านเอาไปใช้ในต่างจังหวัดก็ได้เนาะเอาวิ่งใกล้ๆ เอาไว้ใช้งานรถแล้วรถแบบนี้นะ ใครๆก็ซ่อมได้ดูสิครับ มีแครี่บอยมาให้ด้วยนะฮะสภาพยังโอ้โหถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะ นี่ผมเอามาโละหมดเลย จัดให้เลยนะฮะ อยากเอาใจคืออย่างนี้ ลูกค้าทักมาเยอะ มีรถราคาถูกๆไหมนะครับ ขายราคาไม่แพงนะฮะ ผมจัดมาให้เลยนะฮะ189 99,000นะครับ ถ้าเงินออกรถไม่พอ 99,000 ไม่พอ ท่านดาว 80% อีก 20,000 ผมไม่ผ่อน สุดยอดไหมเราจัดให้เต็ม อ่ะ ไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ 99,000 นะ นี่มาดูคันหนึ่ง เอาหลักหมื่นเลยคันนี้ เป็นมิซูบิชิแลนเซอร์นี่ โอ้โห โอ้โห นี่คันนี้ไม่ต้องคิดเยอะคันนี้นะฮะผมขายอยู่หน้าร้าน 89,000 นะทุกท่านเอาไปเลย 79,000 บาทนี่ นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะผมขายถูกนะแต่ว่า เน้นแต่ว่าผมจะเก็บงานให้นะอย่างเช่นถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับหรือว่าแอร์ไม่เย็นช่วงล่างดังเราจัดการให้นะไม่ต้องกังวลนะครับผมขายราคาไม่แพงด้วยและที่สำคัญนะเราไม่ได้แบบขายตามสภาพจนเกินไปนะครับเราจะเอาให้รถแบบพอใช้งานได้นะครับ วิ่งได้แอร์เย็นนะครับแต่สีคันนี้ไม่ทำแล้วนะคันนี้เราขายตามสภาพนะครับขายถูกๆ 70,000 กว่าบาททุกท่านเอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดโอ้สบายๆเนาะเอาไว้ใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับ 79,000 เท่านั้นนะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าท่านอยากให้เราเก็บสีนะผมขออีก 10,000 89,000 อ่ะ แต่ถ้าท่านจะเอาสภาพนี้เลย 79,000 เอางี้ไหม แฟร์โอเคป่ะถ้าท่านอยากให้เก็บสี 89,000 พอนะครับแต่ถ้าจะไม่ต้องทำสี 79,000 แต่ว่าเครื่องยนต์แอร์ทุกอย่างผมเก็บให้หมดไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวผมต้องดูแลเพราะว่าผมต้องการให้ลูกค้าเอารถไปใช้งาน เน้นใช้งานแบบราคาถูกๆไม่ต้องผ่อนนะครับอย่างคันนี้ เดี๋ยว แอร์ไม่เย็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคอมแอร์ล้างทำความสะอาดทั้งระบบเลยจบนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ รถแค่ราคา 70,000 กว่าบาทลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับภาษีต่อให้หมดนะ ประกันไม่มีนะภาษีต่อให้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้นะครับเน้นใช้งานเอาง่าย เอาตังมาจ่ายผม 79,000 ท่านขับรถออกไปใช้งานได้เลย อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะไปดูคันต่อไปนะครับถูกๆนะ แอคคอร์ดคันนี้ขายนะ <laughs> นะครับอันนี้รถผู้จัดการนะคันนี้ขาย 299,000 นะถ้าท่านอยากได้แอคคอร์ดนะหล่อๆอยู่ปี 08 เครื่องยนต์ 2.4 ตัวท็อปขายที่ 299,000 อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งทุกท่าน อันนี้เป็น D-Max 4 ประตูโอ้โห โอ้โหคุณโอม กระจกพัง
เขาแมวไม่ทัน
อันนี้เป็น D-Max 4 ประตูนะทุกท่าน นะครับอันนี้เป็นตัว4ประตูเครื่องยนต์ 3,000 ตัวท็อปเลย นะครับคันนี้เราก็บอกเลยว่าเราก็ขายถูกนะครับเดี๋ยวไฟเราเปลี่ยนให้นะไฟไม่สวยผมไม่ชอบ เดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับเอาเหมือนเดิม ถ้าเอาสภาพนี้เลยคำว่าสภาพนี้คือ เดี๋ยวผมก็คือไม่ต้องทำสีอะ ไฟผมเปลี่ยนให้ นะครับเครื่องยนต์แอร์ผมจัดการให้ช่วงล่างจัดการให้ ถ้าเอาสภาพนี้เลยผมให้149พอ 140,000พอ โอเคไหม 140,000พอแต่ว่าถ้าจะให้เก็บสีขอเพิ่มอีก10,000 159หน้าร้านขาย169 นี่กล้องมาดูหน้าร้านขาย169โอเคไหม ให้ท่านไป149สภาพนี้คือแอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นช่วงล่างโอเคใช้งานได้เน้นใช้งานเป็น4ประตูมี Carryboy ด้วย นะครับ เอาไปเลย149แต่ท่านจะให้เราเก็บสีด้วยผมขออีก10,000 159นี่ให้ลูกค้าดู ไม่แย่ แสนกว่าบาทท่าน เอาไว้ใช้ต่างจังหวัดดูดิ โอเคไหม ไม่แย่ครับสภาพเดี๋ยวรอทำความสะอาดหน่อย เนาะ ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็ภาษีผมจัดการให้นะต่อให้ด้วยครบทุกอย่าง นะครับเอาสภาพนี้ไปเลย 149,000 บาทโอ้โหล็อกอยู่อ๋อฝั่งนี้โอเคมีแคลรี่บอยด้วย นะครับ 149,000 บาทแต่ถ้าจะให้เก็บสีให้ขออีก10,000เป็น159ภาษีต่อให้นะประกันไม่เกี่ยวนะครับ ช่วงล่างแอร์เครื่องยนต์จัดการให้นะครับอะไรที่เป็นมาตรฐานสำหรับการใช้งานดูแลให้นะครับฝากไว้นะ 149,000 บาทนะครับไปดูคันต่อไปนะฮะ อ้าวซีวิก อันนี้โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคันนี้คือเขาเรียกว่านางฟ้า นางฟ้ามาโปรดบอกเลยอันนี้เขาเรียกว่า rare item หนึ่งในล้านท่านจะเจอรถอย่างนี้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม นี่คือ Civic Dimension รุ่นฮิตตลอดกาลทุกท่านและที่สำคัญคือยังไง ที่สำคัญ คันนี้นะฮะมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงโอ้โห มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงไม่พอ ตั้งแต่เขาซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงประกันชั้นหนึ่งตลอดเวลาจนถึงปัจจุบัน ท่านคิดภาพสิ รถปีขนาดนี้ ประกันที่ไหนเขาจะให้เป็นชั้นหนึ่ง คันนี้ฮะ เพราะว่าอะไรเจ้าของเก่าขับเก่งมาก ดูแลรถดีมากแทบไม่เคยเฉียวชนเลยไม่มีชนเลยผมดูเรียบร้อยสีเดิมแล้วท่านดูดิสภาพ โอ้โห ผมบอกเลยคันนี้เขาเรียกว่า rare item หนึ่งในล้าน ถามดิปีขนาดนี้จะหารถสภาพอย่างนี้ได้ยังไง นะครับแต่ผมบอกนะคันนี้ผมขายแพง รถสวยฮะ นะคันนี้หน้าร้านผมตั้ง 179,000 นะ179นะครับ179มาเอา จัดไปไม่ต้องคิดเยอะให้169ไปดูกันว่า169สวยเปล่ามาดูโอ้โห หัวนงหัวน็อตได้ดูดิ ท่านคิดดูดิ รถปีเก่าขนาดเนี้ย ยังได้สภาพขนาดเนี้ยดูดิ โครงสร้างเดิมหมดเลยอะ โอ้โห เดิมนะเนี่ยเดิมหมดเลยอะ ดูดิ โอ้โห อันนี้คือรถบ้านนะครับรถเจ้าของขายเองนะเขาเรียกว่ารถ turn ศูนย์อย่างที่ผมบอกนะครับรถเกรด turn จากศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรถเกรด A นะครับเจ้าของเก่าโอ้โหเขาเรียกว่าเกรดของลูกค้าป้ายแดงดูสิฮะ ท่านจะหารถปีเก่าสภาพสวยอย่างนี้ได้ไงดูเม็ดอาร์ต โอ้โห สวยงามนะครับดูดิ สวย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  ครบทุกอย่างทุกท่านดูดิ แล้วนี่เห็นไหมฮะนี่เรากำลัง set zero นะ โครงสร้างเดิมหมด ผมบอกเลยคันนี้1ในล้านถ้าท่านต้องการลดราคาไม่แพงนะครับคันนี้ตอบโจทย์ดูดิ หัวน็อตยังเดิมหมดอะ โอ้โหทุกจุดฮะ ยางอะไรท่านดูดิ แทบไม่เคยได้ใช้งานอะ โอ้โห บอกเลยฮะ1ในล้านแล้วผมบอกนะ ใครฉลาดเลือกนะเล่นรถมือสองใช่ไหมครับและเล่นเขาเรียกว่าเล่นรถปีเก่าๆอย่างเงี้ยคุ้มค่า คุ้มค่าไงครับ เพราะว่าท่านซื้อในราคาแสนกว่าบาท ท่านใช้ไปอีก2 ปี3 ปี4 ปีไอ้คันนี้ก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาท มันเป็นราคาตลาดของมัน นะครับ คันนี้169ผมเชื่อเลยลูกค้าใช้อีกประมาณสัก4 ปี ผมก็ว่านะ149 129 120,000 130,000ยังได้อยู่ นะครับเพราะมันเป็นราคาสุดท้ายของเขาแล้ว นะครับราคามันไม่ตกไปจากนี้แล้ว นะฮะต่อให้ เดี๋ยวผมมีอีกคันหนึ่งนะ Isuzu TFR รถ30 ปียังขายกันแสนอัพอยู่เลย <laughs> ถูกไหมฮะตอนนี้รถอย่างเงี้ย คนเล่นมือสองนะคนที่เป็นนะแล้วมีเงินก้อนนะมีเงินสดนะซื้ออย่างเงี้ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มดอกเบี้ยไม่ต้องโดนไม่ต้องเสียอะไรเลยแล้วรถมันไม่ได้แย่ หาแค่สภาพดีๆหน่อยใช่ไหมฮะเปลี่ยนอะไรตามการใช้งานแล้ว ถามหน่อยอย่างเงี้ย มีใครซ่อมไม่เป็นบ้างผมถามหน่อย มีใครซ่อมไม่ได้บ้าง ฮะทุกท่าน ไปหาช่างคนไหนซ่อมเป็นหมด ถูกไหมฮะ มาดูต่อฮะดูดิ ผมดูยางให้นะยางปีอะไรเนี่ย ยางปี16นะอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะเขาไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับแต่คันนี้การันตีเลยเรื่องสภาพไปดูพวงมาลัยดิขอโชว์พวงมาลัยหน่อย <coughs> ดูสิ โอ้โหท่าน รถปี2004โอ้โหท่านดูสิ รถปี2004พวงมาลัยได้ขนาดนี้ฮะ
ขับดีมากนะ
ขับดีมาก
ขับแบบ
โอ้โห
เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบตเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยนแบต
เพิ่ง service มา
เพิ่งสวิตมาด้วยคันนี้น้องโอมไปซื้อมานะครับน้องโอมไปเอามากับมือเจอลูกค้าด้วยใช่ไหม
น่ารักมาก
ลูกค้าก็น่ารัก
ลูกค้าตรงลูกค้าทำงานมหาชน
โอ้โหลูกค้าระดับทำงานบริษัทมหาชนเป๊ะฮะ
เป็นพนักงานมหาชนเลยอ่ะ ทำใช้รถคันนี้โดยที่ไม่เปลี่ยนไม่อะไรเลย
บอกเลย ใช่ใช่คันนี้ผมขยี้ผมไม่ได้ขยี้ผมให้ดูนานๆหน่อยว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่า rare item แล้วดูดิลูกค้าเราทำความสะอาดเห็นไหม ดูสิ เห็นไหม นี่ดูช่างกันเลยดิไม่ธรรมดานะนี่ ยกมือ นี่เห็นไหมเราเก็บหมดทุกท่าน เราต้องเอาให้สวยดูดิเขาเรียกว่า set zero ฮะ set zero <coughs> เอาให้แบบลูกค้าว้าวอ่ะ ผมเก็บหมด ถึงบอกไงลูกค้า ซื้อกับเต็นท์เนี่ยนะครับเต็นท์เขามีหน้าร้านเขาลงทุนมาใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราเก็บงานให้ละเอียด ท่านไม่ได้ซื้อแพงนะ ท่านไม่ได้ซื้อแพงเกินไปนะครับท่านได้ราคาสมเหตุสมผลรถเนี่ยเรามีการการันตีให้ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับนี่ท่านได้ความมั่นใจละถูกป่ะท่านไม่ต้องกังวลเลยถ้าเราทำอะไรไม่ดีท่านก็ฟ้องได้มันเราคือทำธุรกิจถูกไหมดังนั้นเนี่ย เราคัดสรรรถให้ท่านแล้ว นะครับเรารายงานสภาพตรงเนี่ยแล้วเราเก็บเนี่ยทำความสะอาด ทุกอย่าง แล้วเราขายแค่169ใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อกี้ลดราคาให้ลูกค้าไหม
179เหลือ169
เหลือ169ต้องถามทีมงานนะครับเพราะว่า ลดไปลดมางง ลดไปลดมาบางทีเอาตายเกินต้นทุนตัวเอง
เกิน
<laughs> เครียดเลยครับผม นะ อ่ะใครดูถึงตรงนี้อ่ะใครดูถึงตอนนี้นะแล้วถ้าจะเอาคันนี้จริงๆนะ ไม่กล้าเล่นอ่ะ <laughs>
<laughs> กล้าๆหน่อยแล้วโอ้โหมาเปิดมาขนาดนี้แล้ว
แค่ ไม่เล่น แค่ บอกรหัสโค้ดลับของผม ว่า คามินออโต้เปิดมากี่ปีท่านมาพูดคำนี้ คามินออโต้เปิดมา11 ปีแล้วนี่11 ปีแล้วท่านพูดคำนี้เพราะว่าคามินออโต้เปิด11 ปี ให้อีก10,000โอเคไหมโอเคไหม
โอเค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 
โอเคนะให้อีก10,000นะ
มันจะสวยจริงคันนี้สวยจริง
โอเค <coughs> อ่ะฝากไว้นะครับ Civic คันนี้ ความจริงต้องแบบไลฟ์สดอะมันอะถ้ามีคนคุยด้วยอะ อย่างนี้ไม่มีคนคุยด้วยเลยอะ
ก็โปรแกรมปรินเตอร์มันเป็นอย่างนั้นอะ
ไม่มันเลยฮะ
คุยกับผมอยู่เนี่ย
ผมอยากจะไลฟ์สดมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้เหมือนระบบ เทคโนโลยีของเต็นท์ผมมีปัญหา
ทางเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิค
ทางเทคนิค โอ้ กำลังมันเลยฮะอย่างเงี้ย อ่ะต่อฮะ อ้าวอีกคันหนึ่งลูกค้าเฟสต้าปีใหม่ๆนะปี13ขายเงินสดเท่านั้นไม่ต้องคิดเยอะเฟสต้า นะครับ คันนี้นะ หน้าร้านขาย159ให้ลูกค้าเลยไม่ต้องคิดเยอะ 129,000 บาทเอาไปเลย
สวยเลย
120,000สวยๆเลยฮะ 129,000 บาทเท่านั้นจบ จบ นะครับ ยังสวยอยู่เลย ราคา120,000โอ้โหท่าน
ได้ปี 13เลยนะ
รถก็ปีใหม่13แล้วผมดูแล้วช่วงลงช่วงล่างโอเคเครื่องยนต์แอร์ใช้งานได้ ขายถูกๆ129,000 บาท นะครับ129เอาไปเลย นะครับต่อภาษีให้ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้เครื่องยนต์จัดการให้นะครับแอร์เอาให้เย็น เนาะ นะครับมาเลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยเอา คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วย นะครับมาเอาเลยต่อภาษีให้ด้วย ครบทุกอย่างเอาไปใช้งานได้เลย 129,000 บาทเท่านั้นเคาะ อ่ะอีกคันหนึ่งครับ คันนี้น้องโอมซื้อมานะครับ
ไม่ออกตัวไวขนาดนั้นนะครับ
โอเค อันนี้มิลาดนะครับเป็นปี 2013 นะครับอันนี้ก็เบาๆเหมือนกันแสนกว่าบาทใช่ไหมรุ่นนี้ขาย159ให้ลูกค้าไปเลย 129,000 บาทอ้าว129มีล้อแม็กด้วย129มีล้อแม็กด้วย จัดไป ราคานี้ 129,000 บาท ให้เลยทุกท่าน ราคานี้ถูกจริงๆ129จัดไฟแนนซ์ได้นะ
นี่ตัวท็อปนะ
ตัวท็อปด้วยจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย นะครับเดี๋ยวแม็กเปลี่ยนให้นะแม็กเดิมไอ้แม็กล้อแม็กยังอยู่ยังไม่ได้ซ่อม นะครับเดี๋ยวจัดการซ่อมให้ โอเคไหม <coughs> อ่ะอีกนิดนึงถ้าใครพูดค้นลับเมื่อกี้ คาร์มินออโต้เปิดมากี่ปี อันนี้ขออีกหนึ่งโค้ดลับแล้วกันอะไรดี
อีกหนึ่งคนรับด้วย
คิดไม่ออก
แต่เราตั้งอยู่ไหน
<laughs> อันนี้ยากมากนะลูกค้าตอบได้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
อ่ะเต็นท์ผมตั้งอยู่ไหนคำถามง่ายๆทุกท่านเอาคำตอบมาให้ผมนะท่านแบ่งคำตอบมา 99,000จัดไป
คันนี้เหรอ มีหลานเนี่ยนะ
อ่ะจบ
99,000
99,000 เลยอ่ะ ให้เลย
ไม่ถึงแสนเลยนะ
ไม่ถึงแสนเลย ให้ลูกค้าเลย โอเคไหมนี่คือความลับระหว่างเราสองคนนะครับลูกค้าอย่าให้คนได้ยินเยอะนะ 99,000 เอาไปเลยอ่ะ จัดไป 99,000 หมดยัง
เลยคันนึง
คันไหน
คันดำ
นี่เรา
วีออส
วีออส วีออสมา นี่เราจัดให้นะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากมาเสียเวลาผ่อนรายเดือนใช่ไหมเราเก็บเงินได้เยอะซื้อรถมาขับดีกว่า ใช่ไหมขับมอเตอร์ไซค์อันตรายท่านขับรถยนต์เนี่ยอย่างน้อยเหล็กหุ้มเนื้อนะครับอย่าไปเสี่ยงเลย ขับรถยนต์เนี่ยปลอดภัยและที่สำคัญ ไม่เจ็บตัว ไม่ขาดทุน ท่านขับมอเตอร์ไซค์นะราคาตกนะ นี่ราคาไม่ตกแล้วนะมันเป็นราคาสุดท้ายของมันทุกท่าน ใครไม่รู้เนี่ยเสียดายนะ ท่านรู้หรือเปล่าถ้าท่านมีเงินเนี่ยแสนหน่อยๆแสนกว่าบาทเนี่ย ท่านออกอะไรได้ผมถามหน่อย ท่านไปออกอีโคคาร์ป้ายแดงท่านผ่อนรายเดือน ท่านโดนอะไรบ้าง ถูกไหม โอเค เงินดาวต้องโดนผ่อนรายเดือนเบ็ดเสร็จผ่อนคันนั้นปาไป500,000 600,000คันนี้ ราคา Vios หน้าร้านขาย159ไม่ต้องพูดเยอะให้ลูกค้า129ราคาเดียวกันเลย129 129ท่านโดนแค่ราคา 129,000 บาท แล้วผมบอกนะท่านใช้อีกสัก 3-4 ปีท่านเบื่อนะ ท่านยังขายได้ประมาณ100,000อะ โอเคป่ะ ขาดทุน 20,000 <laughs> มันคือราคาสุดท้ายของมันครับเข้าใจผมไหมเขาเรียกว่าราคาสุดท้ายคือเป็นราคาที่จะไม่ลงไปกว่านี้แล้วอะ ถูกไหมอีก4 ปีผมว่ายังไงก็มี100,000อะคันนี้อะ 90,000 100,000ท่านยังขายได้อะท่านไม่ขาดทุนอะขาดทุนเต็มที่ 30,000แต่ถ้าท่านไปออกป้ายแดงไปออกรถใหม่ ท่านโดนอย่างต่ำ 3-4 แสน ขาดทุน นะ129มาดูซิคันนี้แจ่มยังไง129ใส่ล้อแม็กมาแล้วอะ120,000อะท่าน แต่งมาแล้ว ดูสิ ไม่ขี้เหร่เลยนะคันนี้ แล้วผมเห็นโครงสร้างนะคันนี้โครงสร้างเดิมหมด นะครับโครงสร้างเดิมหมดนะผมขายตามสภาพแต่เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างโอเค ไม่มีการรับประกันนะครับจบตรงนี้เลยแต่ขายราคาถูก เน้น ให้ลูกค้าเอาไปใช้งาน นะแต่ถ้ามีตังค์ไม่ถึง129ทำไงอะ เอาให้ผม100,000อีก 29,000ให้ผ่อนเป็นไง ใจปั้มไหมลูกค้า เอาไหมผม100,000อีก 29,000ไปผ่อน โอเคไหม จัดให้ นะฮะ มาเอานะฮะ Vios อ่ะมีคันหนึ่งอามิล่า
อันขาพี่
คันนี้แอทาก็ได้แอทาคันนี้ขายเท่าไหร่นะ อ่ะคันนี้ขายถูก อันนี้จัดไฟแนนซ์ด้วยอันนี้รถสวยด้วยอันนี้รถบ้านมือเดียวด้วย
บ้านหกไม้60,000ไว้
ไม่60,000 กว่านะครับไปเกียร์ธรรมดา ให้ราคาไปเลย 149,000 บาท 9,000 บาทเป็นไงวะ1 4 1 4อ่ะลูกค้าเข้าใจผมเลย149อ่ะ149จัดให้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ฮะ
เอ้ยเป็นเกียร์ธรรมดาโอ้พูดผิดครับลูกค้า นะครับแสนกว่าบาท ดูสิลูกค้ายุคสมัยนี้เงินแค่แสนกว่าบาทท่านได้ขับรถเก่งแล้ว โอ้โหแล้วโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับคันนี้การันตีนะเรื่องโครงสร้างเราการันตีเรื่องสภาพให้นะครับว่าเดิมของแท้แน่นอนจริงแท้แน่นอนไม่จกตานี่เนี่ย
นี่สาววัยรุ่นก็มา
ผมเห็นนะผมยังวัยรุ่นอยู่นะเห็นไหม
ตรงปกตรงปก ตรงปก
<laughs> ตรงปกแน่นอนตรงปกไม่จกตา อ่ะอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอเมร่าเบาๆอีกคันหนึ่งคันนี้ก็ทีมงานคุณภาพผมซื้อมาอีกคันหนึ่ง
นะก็โครงเดิม
นะฮะทีมงานคุณภาพซื้อมา
ไม่ได้เดิม
อ่ะคันนี้หน้าร้านขาย199อันนี้เป็น Vios เอ้ยอเมร่าปี13นะ ให้179ไป179 เกียร์ออโต้
โต้นะ โต้โต้
ปี3ปี3 179ดูสิ ลดราคาถูกๆทั้งนั้นทุกท่าน ผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆ เนาะอเมร่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับอันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้
นะครับ
นะซื้อสดก็ได้นะซื้อสดจบเลยไม่ต้องมาผ่อนให้เสียเวลา
มีเซ็นเซอร์ถอยด้วย
มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย <coughs> นะครับ อ่ะดูอีกนิดนึงโชว์อีกนิดนึง ยาริส อันนี้ก็ แพงหน่อย อันนี้จัดไฟแนนซ์นะถ้าลูกค้าบอกว่าตังค์เยอะหน่อยก็เอานี่ปีใหม่เลยปี16นะครับอันนี้ก็200,000
สี่
กว่าบาท269อันนี้สวยกริบเลยไม่ต้องพูดถึง นะครับอันนี้มีรับประกันเครื่องกล่อง1 ปีด้วยรับประกันโครงสร้างด้วยตัวนี้ นะครับ269ผ่อน 6,000 อันนี้ผ่อนถูก นะ อันนี้ผ่อนประมาณ 4,000
ได้
4,000 5,000นี่ก็ผ่อน 4,000
ได้
เบาๆไอ้นี่ผ่อน 5,000 เบาๆเท่านั้นเลยวีออสซื้อสด
ได้
อีแลนต้าไหมอีแลนต้าอีกนิดนึง โอ้อันนี้ รถหรู เขาเรียก ว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วห่อทองอ่ะ
นี่มาทำแข่งกับยุโรปนะ
มันคือหรูระดับ luxury อ่ะ
อืม
แต่ราคาเหมือนอีโคคาร์ท่าน 200,000 กว่าบาท2เท่าไหร่269ประมาณนั้น269ผ่อน 5,000 ขับ อะไรนะฮาราเซโย
โอ้โห
อะไรนะ
ภาษา
<laughs>
แต่นี่มันเป็นของรถเกาหลีใช่ปะ
เกาหลีนี่
ซาลาเงโย
สลังเฮโย เห็นไหม ท่านดูดิผมเขียนว่าอะไร ขายถูก ชัดเจนไหม ขายถูก269อ้าว คุณผิด239ไปไงถูกกว่าเดิมอีกท่านดู ขาย 239,000ท่านดูความหรูหราดิให้ดูภายในหน่อย โอ้โห ฮุนไดไม่ได้ขี้เหร่นะฮะอะไรก็ไม่ได้หายาก ดูภายในดิ200,000 กว่าบาทท่านขับรถอย่างเงี้ย ท่านขับยานอวกาศ
เก่งไหม
<laughs> โอ้โห
นี่ต้องแข่งซีวิก
ถูกต้อง นี่มันคู่แข่งซีวิกนะ ท่านดูดิ อ่ะแล้วก็อีกคันหนึ่งถ้า อยากได้แบบว่า กระบะไปใช้งานแล้วกันลูกค้านะอีกคันหนึ่งอันนี้เป็นแคปออโต้ด้วยนะแคปออโต้ตัว
ออโต้
G ทุกท่าน แคปออโต้ตัว G อันนี้ 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้นจบไปเลยคันนี้ นะทุกท่าน ตัว G เกียร์ออโต้ไปเครื่องเบนซิน นะครับไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องเสียเวลา199อ่ะ
โห
มา เนี่ย จัดให้แล้ว
จัดให้อีกแล้วฮะเครื่องติดละเครื่องติด
เครื่องติดแล้วอ่ะหมดยังครับ อ่ะคันสุดท้ายมาจบด้วยคันสุดท้าย มาเหลืออีกคันหนึ่งนะทุกท่าน อีกคันหนึ่งเราเก็บไว้ในที่ลับนิดนึง ท่าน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  พัง โอ้โห เป็นรถเทิร์นมาครับลูกค้าเก่าบอกว่าช่วยซื้อหน่อยได้ไหมโอ้ เฮ้ยทุกท่านต้องบอกก่อนนะคือมันไม่มีที่เขาไม่มีที่จอดรถนะครับมันเลยสีมันเลยแตกเอาจริงๆทำสีหน่อยเก็บหน่อยสวยเลย นะครับเครื่องยนต์ยังใช้งานได้อยู่นะแล้วรุ่นนี้ทำไปดูในตลาดขายกันแสนอัพนะ 120,000 110,000 120,000 130,000ทุกท่าน 120,000 130,000นะ เอาเหมือนเดิมง่ายๆคุยง่ายๆเครื่องยนต์ยังใช้ได้อยู่ นะถ้าเอาสภาพนี้เลยเครื่องยนต์แอร์ทำให้เหมือนเดิมเครื่องยนต์แอร์แบตเตอรี่ทำให้ภาษีต่อให้ ถ้าเอาสภาพนี้เลยนะ ขอ 69,000 พอ สภาพนี้ขอ 69,000 พอเดี๋ยวเก็บให้สีไม่ทำนะ เอาสภาพนี้ 69,000 ถ้าจะเก็บสีแต่รถมันใหญ่สีมันผมว่างานหนักแน่อันเนี้ย ขอ 89,000 ขออีก 20,000ท่านไปดูรุ่นนี้ในตลาดขายกันแสนอัพ ท่านไปดูเลย เนี่ย ขายกันแสนอัพไอ้ตัวเนี้ย เพราะมันเป็นรถที่เครื่องยนต์มันถึกฮะอึดถึกทน ซ่อมได้ทุกคน มันง่าย นะครับน้ำมันก็ไม่ได้กินเยอะ นะฮะ ถ้าท่านเอาสภาพนี้ 69,000 ถ้าท่านให้เราเก็บสีด้วย 89,000 Full Option 89,000 จบไปเลย นะครับ อ่ะจบไปเลย 89,000 เท่านั้น ไม่ต้องคิดมาก รถยังวิ่งได้ล้อไม่หลุดทุกท่าน <laughs>
สตรงสตาร์ทได้อยู่นะ
สตาร์ทได้อยู่
ขับมาทงมา turn ได้นะ โอเค
นะครับก็ วันนี้ฝากไว้นะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ รถราคาไม่แพงนะฮะเป็นรถที่ราคาหลักหมื่นแสนต้นๆแสนนิดๆนะครับเอาไว้ใช้งานไม่ต้องไปเสียเวลาผ่อนนะครับและอย่างที่ผมบอกคือว่าเล่นรถพวกนี้คุ้มค่าเพราะมันเป็นราคาสุดท้าย ใช้ไป 3-4 ปีก็ขายได้ราคานี้ เหมือนใช้รถฟรีนะครับถ้ามีอะไรก็อะไรต้องซ่อมก็ต้องซ่อมไปสำหรับคนที่ไม่ได้ติดแบรนด์ไม่ต้องติดความหรูหราต้องการแค่เคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอ่ะท่านจะไปโชว์ใคร บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องโชว์ใช่ไหมฮะสำคัญที่สุดเงินในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่ ถูกไหมครับไม่ใช่ขับรถหรูเงินในกระเป๋าไม่มีใช่ไหมก็ไม่ได้ ถูกไหมทุกท่านดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องโชว์ใครฮะ รถมันใช้งานได้ เดินทางใกล้ๆท่านจะไปเสียตังค์แพงทำไม ถูกไหมซื้อตังค์แพงซื้อเสร็จแล้วไงทุกท่านราคาก็ลง ใช่ไหม ลูกค้าผมหลายคนนะซื้อเบนซ์มานะ ซื้อมาตอนแรก5 ล้าน ใช่ไหมใช้ถือมาเกือบ20 ปี ขายได้50,000แทบกรี๊ดฮะ <laughs> แทบลงไปคานกับพื้นฮะ <laughs> จะขายผม300,000ผมบอกผมซื้อไม่ได้ผมซื้อได้50,000พี่เอาปะล่ะ แต่50,000ผมเอา แทบกรี๊ดฮะเขาบอกฉันซื้อมา5 ล้าน นี่ฮะผมถึงบอกว่าราคามันตกไปเรื่อยๆแต่พวกนี้มันไม่ตกแล้ว มันเป็นราคาสุดท้ายของมันแล้วมันจบแล้วท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับอ่ะท่านอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะท่านติดต่อหาเรานะครับผมนะฮะคาร์มิน ออโต้นะครับ เปิดทำการมา10 ปีนะครับทำงานด้วยความเต็มที่รักในงานบริการแล้วก็รักในงานขายนะครับท่านอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมติดต่อหาพวกเรานะฮะผมทีมงานน้องโอมน้องดีมน้องหมิวทุกคนดูแลทุกท่านเต็มที่แน่นอนวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ